ตัสสะภะคะวะโตนะโม ตัสสะภะคะวะโต
เทศนังยาจามะ
นะโม ตัสสะ ยะทิตังจัตตาริปุริ
ไป
สุกซื่อๆอย่าสั่นอย่าสั่น
บึงโคกยังอยู่ทิศหนึ่งกับคือยังบ่ทันได้ไป ครับบ่ทันได้
นี่น้องตัวเล็กๆนี่เลยครับ ท่านใดอยากมานักท่องเที่ยวท่านใดอยากมาก็เชิญได้นะครับก็เชิญได้เลย
ย่างไปพวกกระเทิน ขี่รถไปก็หลายแห้งก็สิบ่มีหม่องจอด
กันจ้า
ครับผมครับผม
ขออนุญาตเรียนเชิญเลยมาเลยค่ะ
มาเลยนะครับมาเลย
เชิญ ท่านด้วยความร่วมมือร่วมแรง สมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านนะคะ
ใช่นะครับใช่ใช่
จากนี้นะคะทุกท่านที่มองเห็นค่าที่ ได้รับเกียรติจากท่าน
ครับก็ นะครับได้ปลูกก่อน หลังจากนั้นก็ท่านประธานแล้วก็ องค์กรต่างๆนะครับมี วีระนะครับท่านก็จะ มาถ่ายรูปเพื่อเป็น อนุสรณ์นะครับว่าวันหนึ่งท่านได้เดินทางมาร่วม